รอบนึงช่วงเย็นก่อนปิดตลาดนะคะก็ถือว่าบวกมา สิบสี่ จุดเลย เป็นยังไงบ้างต่างจากช่วงเช้าหน่อยนึงเนาะพี่พี่อ๋องเนาะ
ครับผม
ค่ะ มีแรงซื้อเข้ามา
ก็มีแถวๆเนี้ยครับ อยู่ที่แถวหนึ่งแปด
อืม
หนึ่งแปดเจ็ดห้าหนึ่งอ่าหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับหนึ่งห้าแปดห้าเป็นเอ่อแนวสำหรับการฟื้นตัวนะครับในเอ่อภาพของการ rebound จากที่แบบปรับตัวลงมาแรงตั้งแต่ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เอ่อถ้าดูปัจจัยหนุนก็อาจจะยังยังไม่ได้แบบอ่าชัดเจนนักน่าจะเป็นตลาดที่ฟื้นตัวมาทั้งอ่าส่วนของยุโรปที่เปิดภาคบ่ายก็ปรับตัวขึ้นด้วย แล้วก็เอ่อเมื่อวานเมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการนะครับ แล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็เคลื่อนไหวในแดนบวกตั้งแต่ในช่วงเช้าละนะครับ ก็เลยเป็นภาพของการการฟื้นตัว ก็เป็นจังหวะของการการเทรดได้อยู่นะครับ จริงๆอ่าตลาดก็อาจจะดูอ้างอิงแต่ว่าภาพการเข้าตัวหุ้นก็เป็น selective ได้นะครับอ่าอย่างที่เรียนไปว่าก็ยังชอบพวกกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ที่อ่าแนะนำไว้ในในตอนเช้าอะนะครับ ก็ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ
ค่ะ
ก็มีอยู่ก็ถือได้นะครับ ดูแล้วยังอ่า laggard กลุ่มนะครับ ที่อ่าราคาหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวหลายตัวราคามันขึ้นไปก่อนเกิดโควิดละนะครับ แต่ตัวนี้ยัง แล้วก็ภาพผลการดำเนินงานก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือโรงแรมที่อาจจะยังขาดทุนอยู่เพราะฟิกคอสมันสูงก็ต้องรออัตราการเข้าพักให้มันมากขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นตามภาพของนักท่องเที่ยวที่จะเริ่มเข้ามานะครับ จากที่มีการผ่อนปลนมาตรการหรือว่าลดข้อจำกัดการเดินทางเข้ามา ตอนนี้ก็แค่เหลือแค่หลักฐานแสดงการฉีดวัคซีนเท่านั้นเองนะครับ อืม อันนี้ก็ไม่ต้องละ มันก็เลยทำให้อ่าภาพการเข้ามาเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ก็น่าจะไปสักประมาณแถวมี ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า ได้ที่เป็นไฮเดิมนะครับ แต่เบื้องต้นอาจจะติดประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ก่อน เป็น เป็นเป้าเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเอราวัณนะครับ ที่ราคาก็มีโอกาสไปสักประมาณ สี่ สี่จุดสองศูนย์ บาทนะครับ อันนี้ย่อตัวรอลงมาสักหน่อยก็รับแถวประมาณสัก สามจุดเก้า น่าจะได้นะครับ หรือเป็นตัวหลักตัว เอ โอ ที ก็อ่ารอบนี้ดูแล้วก็มีโอกาสจะทะลุ เจ็ดสิบ บาทได้นะครับ ถ้าใครมีอยู่ก็ถือได้ แล้วก็ต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า บาท
ค่ะ
ตัวประเด็นก็จะมีเรื่องของ พาวเวลนะครับที่จะ แถลงต่อตัวสภาคองเกรสนะครับก็ติดตามมุมมองด้าน เศรษฐกิจหรือว่าอัตราเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยนโยบายด้านการเงินอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นปัจจัยที่ มีอิทธิพลต่อทิศทางตลาด ส่วนด้านของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับก็ ถ้าใครถือ short ตัว เอ็ม สองสอง ที่แนะนำไปเปิด เก้าสี่แปด ขึ้นไปก็ดู เก้าห้าแปด นะครับถ้าสูงกว่า cut loss ไม่สูงกว่าก็ยังถือได้ต่อด้านล่างมี จุดปิดก็คือแถวประมาณสัก บริเวณหนึ่งเก้าสามสาม เออเก้าสามสามนะครับเก้าสามสาม
ค่ะ
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์ค่ะ
อ่าเก้าสามสาม เก้าสามศูนย์ก่อน
โอเค
นะครับ
เก้าสามศูนย์
อันนี้คือ Set ห้าสิบ Future ส่วน Gold Future นะครับก็ ก็เป็น long นะครับเป็น long จี โอ เอ็ม สองสอง ก็เปิดที่หนึ่งแปดสามศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ต่ำกว่า ต่ำกว่าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด cut loss ครับด้านบน ก็จะมีที่บริเวณ หนึ่งแปดหกศูนย์ถึงประมาณหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ครับผม
เจ็ดศูนย์นะคะ
ครับ
มีคำถามจากพี่ๆนักลงทุนนะ มีถามถึงตัวหุ้น เอช เอช อาร์ ค่ะ
เอช เอช อาร์ นะครับ ปรับตัวขึ้นมา แต่ตอนนี้เหมือนแบบเริ่มเริ่มติดแนวต้านแถวประมาณ สี่จุดสี่สี่ อ่ะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเริ่มย่อ
อืม
อ่า มีตอนนี้มันจะมีแถวประมาณ แนวเส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามศูนย์ ถ้าต่ำกว่าอาจจะ
ค่ะ
อาจจะย่อชัดละนะครับอืมอาจจะเป็นภาพระยะสั้นที่เป็นลบแล้วก็ไปลงไป สี่จุดสองศูนย์ บาทเพราะนั้นถ้าต่ำกว่า สี่จุดสาม ไม่ดีถ้าไม่ต่ำกว่าก็มีโอกาสทะลุ สี่จุดสี่สี่ แล้วถัดไปมีอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่จุดห้าสี่ ได้ครับที่เป็นแนวต้านถัดไปครับผม
อืม ได้เลยค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากพี่อ่องนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คำแนะนำจากคุณอ่องเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ ก็มอง เป็นกลยุทธ์ selective ได้นะคะ ก็ชอบกลุ่มท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ ดับเบิลยู ซี นะคะ สามารถที่จะถือต่อได้อยู่นะ ถ้าใครมีอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นหุ้นตัวเอราวัณนะคะ ก็รับที่ สามจุดเก้า ได้เพื่อที่จะลุ้นไปที่ สี่จุดสองศูนย์ ค่ะ